It is. But a good indicator is the white markings. And no devil has the same white marking. Like down at the coast around Bicheno, it's often much more varied. They'll travel along beach tracks, finding washed up fish, crustaceans, sometimes even a whale carcass, which can keep them going on for months on end. But, uh, that's a young boy, he's just been put in the enclosure.
อ๋อ จุกอีดอก เอาไงดีละวิ
สรุปเจอดราม่าอย่างที่เห็นนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังโชว์ให้พวกเราดูว่าให้อาหาร devil เป็นยังไงอะนะคะ แล้วก็มีขาใหญ่วิ่งมาขโมยเอาอาหารทั้งหมดไปเลยนะคะ และเพื่อนๆรู้ไหมว่า นางวิ่งอยู่เป็นชั่วโมงจริงๆค่ะ เป็นชั่วโมงความหมายคือพวกหวานไปเดินดูที่อื่นกลับมา นางยังวิ่งคาบอยู่เลยค่ะ และก็สำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าตัวอื่นคงแบบ ยอมแพ้ <laughs> มันนานเกินอ่ะ แล้วสุดท้ายนางก็ได้ไอ้ก้อนนั้นไปจากความพยายามที่จะที่แบบ คาบวิ่งหอบเป็นชั่วโมงอะ
You're not gonna let him have it? Here, here he come back.
No, it's
Here he come.
Come here.
<laughs> Oh no.
พี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามเอาก้อนเนื้อนั้นคืนมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่านางไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ สุดท้ายก็ต้องอ่ะปล่อยให้นาง ครอบครองไปนะคะ
Yeah.
She'll pack on a fat deposit around her neck
Mm-hmm.
to protect her from the male during breeding. And after the breeding, she'll uh, drive the male out the den. He can take a fair bit to get out sometimes. He's often left with a lump of scars on his back end. <laughs> So you'll notice.
จะไปไหน
Too big for you.
ไม่ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ไอ้เจ้า devil นี้มีที่เดียวในโลกเลยนะคะ คือที่เกาะทัสมาเนียเท่านั้นนะคะ ที่อื่นของออสเตรเลียก็ไม่มีนะ
อุ้ย นี่ devil นะ devil ตามเราอ่ะ นางหิวอยู่มั้งเนี่ย อืม ฮาย อุ้ย